สวัสดีครับ ผม Tong Nara นะฮะวันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องนะครับ6ข้อจำเป็นนะครับถ้าคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจหลักล้านกันนะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะจะมีไอเดียธุรกิจต่างๆมากมายไปหมดนะแต่ว่าอาจจะลืมไปนะครับว่ามีอะไรที่ต้องทำบ้างนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเจอแหล่งขายเสื้อผ้าชั้นดีนะครับอยากจะลองขายเสื้อผ้าออนไลน์ดูก็ไปซื้อเสื้อผ้ามาแล้วก็ไปขายเลยนะครับสิ่งที่ได้ก็คือว่าอาจจะไม่เติบโตหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะขาดทุนหรือว่าเจ๊งกันเลยก็ว่าได้นะครับคราวนี้เนี่ยผมก็จะมี 6 ข้อจำเป็นนะครับที่เราต้องมา checklist ก่อนเพื่อจะเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามนะออฟไลน์ออนไลน์เหมือนกันหมดเลยนะครับด้วยโลกใบนี้นะตอนนี้ทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดนะบางคนอาจจะลืมความสำคัญไปบ้างวันนี้เรามาทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับข้อที่1นะครับเราต้องเขียน business plan นะฮะซึ่ง business plan คืออะไรนะครับหลายๆคนก็มันก็แปลตรงตัวนะครับคือการเป็นแผนของธุรกิจนี่เองนะครับวันนี้เนี่ยถ้าใครเขียน business plan ไม่เป็นนะครับสามารถ search Google หรือว่าบนโลกออนไลน์เต็มไปหมดเลยซื้อหนังสือมาอ่านก็ได้นะครับซึ่ง business plan ตัวนี้นะครับมันมีข้อดีอะไรนะฮะหนึ่งนะครับมันจะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะรู้จักธุรกิจเรามากขึ้นในรอบด้านขึ้นนะครับอย่างเช่นเราจะรู้ว่าเรามีจุดแข็งคืออะไรจุดอ่อนคืออะไรนะครับ opportunity หรือว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคืออะไรนะสิ่งที่จะมากระทบกับเราได้คืออะไรนะฮะมากมายไปหมดนะครับใน business plan เนี่ยสำคัญมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่นะครับในยิ่งโดยเฉพาะในประเทศของเราเนี่ยนะครับลืมทุกครั้งก่อนจะเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยไม่ค่อยได้เขียน business plan กันนะครับวันนี้ถ้าคุณเริ่มแล้วยังไม่เขียนก็เขียนนะครับแล้วถ้าเกิดคุณยังไม่เริ่มนะฮะก็ลองเขียนออกมาก่อนและเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นและเราจะปลอดภัยขึ้นและเราจะเติบโตได้ง่ายขึ้นครับข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของการวาง budget หรือว่า set budget นี่เองนะครับ budget ก็คือปริมาณเงินเนี่ยที่เราคิดว่าเราจะลงทุนหรือว่าเราจะจ่ายไปกับธุรกิจนี้นะครับไม่ว่ามันจะเจ๊งกำไรหรือขาดทุนนะเราจะต้องมีการวางกับ budget นะครับกำหนด budget เอาไว้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับบางคนเนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างเลยนะครับสนใจว่าเฮ้ยได้เสื้อผ้าแหล่งราคาถูกมานะฮะเราก็ไปซื้อมาโดยที่ไม่รู้ว่าซื้อเท่าไหร่นะครับมีเงินเท่าไหร่ซื้อเท่านั้นเอามาถึงปุ๊บทำขายไปขายมานะครับคนบอกต้องไปยิง ad ต้องไปจ่ายค่า ad นะเราก็ไปจ่ายค่าโฆษณาอะไรกันมากมายไปหมดนะฮะสุดท้ายแล้วทุนจมเงินจมขายไม่ได้ก็มีปัญหานะครับหรือว่าถ้าบางคนเนี่ยทุนจมเงินจมไปแล้วขายได้นะครับก็อาจจะมีเรื่องของการจัดการการเงินไม่ดีพอนะครับไม่รู้ว่ากำไรหรือไม่รู้ว่าขาดทุนไม่รู้ว่าเราต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ถึงจะทำให้มันเติบโตนะครับธุรกิจลักษณะที่ลงเงินไปเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะเติบโตเนี่ยเรียกกันว่าเป็นมะเร็งในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการจัดวาง budget นะครับเป็นหนึ่งในส่วนจำเป็นและสำคัญมากจริงๆในการเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับเป็นอีกหนึ่งข้อที่เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ลืมที่จะทำไปครับข้อที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการทำ service นะฮะให้สมบูรณ์นะครับทำให้ perfect ไปเลยนะครับ service เนี่ยรวมถึงอะไรบ้างนะครับก็ในการที่ลูกค้าหนึ่งท่านนะครับจะเข้ามาหาเรานะฮะเราก็ต้องดูว่า flow เป็นยังไงนะครับการจัดการต่างๆเป็นอย่างไรนะฮะลูกค้าทักมาเราต้องตอบแบบไหน ลูกค้าซื้อของกับเราแล้วโอนเงินเราต้องทำอะไรต่อนะครับรวมถึงเราต้องจัดส่งยังไงต้องแจ้งเร่ง tracking ยังไงหรือแม้แต่ธุรกิจที่เป็นธุรกิจ service ทั่วไปนะครับเราก็ต้องทำทุกอย่างให้มันพร้อมก่อนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยในพวกเราหรือว่าคนเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยมักจะเขาเรียกว่าเราเดินตามประสบการณ์เลยนะครับคือลูกค้าเข้ามาแบบไหนเราทำแบบนั้นไปเรื่อยๆจนสั่งสมประสบการณ์ขึ้นมาซึ่งไม่ผิดนะครับแต่ว่าเราจะไม่ปลอดภัยเพราะในบางจังหวะเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องนะครับข้อที่4นะครับจะเป็นเรื่องของการทำโฆษณาแล้วก็การยิง ad นะฮะนี่เองนะครับก็หลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่ากระโดด shortcut ข้ามมาเลยนะจาก 1 2 3 เข้า 4 เลยนะโดยส่วนใหญ่นะครับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจโดยเฉพาะคนที่ไม่มีประสบการณ์นะฮะวันนี้นี่ครับต้องบอกกันก่อนว่าการเริ่มต้นทำ ad นั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องมีความระมัดระวังมากๆเหตุผลเพราะอะไรนะฮะทั้ง3ข้อแรกที่เราว่ามานี้นะครับยังไม่ต้องใช้เงินสักบาทเดียวนะครับเพื่อการคำนวณแต่ข้อนี้แหละนะครับเป็นข้อที่เราต้องเริ่มต้นใช้เงินแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ถี่ถ้วนนะครับสำหรับการยิง ad แล้วก็โฆษณานี่นะฮะเราจำเป็นต้องมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคือเราจำเป็นต้องมี media หรือว่าต้องมีภาพสินค้าภาพไว้โปรโมทที่ดีพอนะครับเพื่อให้โลดแล่นอยู่บนตลาดของโลกออนไลน์นะครับข้อที่2นะครับเราต้องมีเขาเรียกว่า description นะครับมีเรื่องของรายละเอียดสินค้าต่างๆนะครับแม้แต่ราคาโปรโมชั่นนะครับคราวนี้เนี่ยข้อนี้เนี่ยทุกอย่างต้องมีพร้อมก่อนนะครับถึงจะสามารถวางโฆษณาได้นะครับคราวนี้เรื่องการทำ marketing แล้วก็เรื่องการทำ ads เนี่ยนะฮะเป็นเรื่องของการจัดโปรโมชั่นเรื่องของการคิดต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในหมวดหมู่นี้เนี่ยครับจะเป็นหมวดหมู่ของการขายแล้วนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นหาตังค์คือต้องเสียตังค์เพื่อให้ได้ตังค์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดที่ต้องระมัดระวังนะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยครับมีความสำคัญมากๆนะครับข้อที่5นะครับก็จะเป็นเรื่องของการทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับที่ซื้อเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากการที่เรายิง ad หรือโฆษณานะครับกลับมาหาเราแล้วก็มาพูดถึงเรานะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆสินค้านะครับถ้าเป็นโดยเฉพาะแบรนด์ตัวเองเนี่ยทำได้ดีมากๆแต่ว่าบางคนเนี่ยเป็น trader นะครับก็จะลืมตรงนี้ไปซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับการที่คนกลับมาหาเรากลับมาซื้อซ้ำกับเรานะเรียกว่าเป็น marketing ที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่5นะครับที่มองว่าเป็นข้อจำเป็นคือการที่ทำให้คนนะครับกลับเข้ามาซื้อซ้ำกับเราและกลับเข้ามาหาเรานะฮะข้อที่6นะครับเป็นข้อที่สำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งเลยนะครับคือเรานะครับต้องทำให้คุณภาพของเรานะฮะหรือว่า standard ของร้านเราเนี่ยเป็นเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งนะฮะยกตัวอย่างเช่นคนเปิดร้านอาหารนะฮะถ้าเข้ามา1ครั้งนะฮะอาหารรสชาติแบบนึงเข้ามาอีกครั้งอีกแบบนึงเข้าอีกครั้งอีกแบบนึงนะฮะคนก็จะไม่เข้ามาซื้อซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพหรือว่า standard ของเราเนี่ยจำเป็นนะฮะที่จะต้องเหมือนเดิมทุกครั้งแล้วก็ต้องดีขึ้นไปนะฮะสรุปใจความสำคัญกันดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราท่องให้ขึ้นใจแล้วไปเริ่มต้นทำธุรกิจหลักล้านด้วยกันนะครับข้อที่1นะครับเขียน business plan นะครับข้อที่2นะครับวาง budget นะครับข้อที่3นะครับทำ service นะครับให้แข็งแรงและมั่นคงและแน่นอนนะฮะข้อที่4นะครับจะเป็นการวาง advertise นะครับเป็นการ marketing และนะครับก็วาง ad promotion อะไรต่างๆนะและข้อที่5นะครับทำให้คนกลับมาซื้อซ้ำและพูดถึงเราเสมอนะครับข้อที่6นะครับจะเป็นเรื่องของการ ทำให้ standard หรือว่าคุณภาพหรือ quality ของธุรกิจเราเนี่ยคงที่ดีคงที่และดีขึ้นขึ้นไปนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 6 ข้อนี้นะครับก็เป็น 6 ข้อพื้นฐานที่จำเป็นที่จะต้องเอาไว้ทำธุรกิจหลักล้านนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองข้ามมันนะครับแล้วก็ทำธุรกิจอย่างไม่มั่นคงไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่า 6 ข้อนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่ หรือคนที่กำลังอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจกันครับยังไงวันนี้นะครับถ้าได้ประโยชน์นะครับขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด follow ไว้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ Tong Nara นะครับขอลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ